อ่ะ ตั้งไว้ยี่สิบท่าเหมือนเมื่อคืนเลย สามสิบวินาทีต่อท่าต่อข้างพอเนาะ เราจะทำไม่หนักนะคะ ไปเรื่อยๆ พร้อมนะ โซโล่เลยค่ะ ท่าที่หนึ่งเนี้ย เราจะนั่งแบบนี้นะ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นลง กระดกปลายเท้าขึ้น แล้วก็สลับกับการเขย่งส้นเท้าขึ้นนะคะ แบบนี้นะ รอก่อนนะ อันนี้บอกท่าไปก่อนนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที ถึงจะเริ่มท่าที่หนึ่งนะคะ สามสิบวินาทีใช้เวลาไม่นาน แล้วสาวให้พักครึ่งต่อครึ่งเลย ห้าสิบ ห้าสิบ เลยคือพักสิบห้าวินาที แล้วเราค่อยขยับไปท่าอื่นกันนะคะ เบาๆ สบายๆ อีกสามวินาทีเราจะเริ่มนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ จะนั่งยังไงก็ได้ ขอให้เปิดส้นเท้าแบบนี้นะคะ เปิดปลายเท้าแล้วก็กระดกส้นเท้าขึ้นแบบนี้ค่ะ สลับไปเรื่อยๆ ยี่สิบ สามสิบ วินาทีค่ะ เป็นการบริหารน่อง ขยุบกระยิบไปนี้ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลย ขอให้เป็นปลายเท้าสลับกับส้นเท้านะคะ เปิดขึ้นปิดลงแบบนี้ค่ะ แปดวินาทีแป๊บเดียว <laughs> พี่น้องไม่ใช่ท่าใดแน่นะ เอาที่สะดวกเลยนะคะ อ่า พอนะ ต่อไปท่าที่สองทีละข้างนะคะ เราจะยืดขาเหยียดตรงๆแบบนี้นะคะ เอาขึ้นทีละข้าง เอาขึ้นทีละข้างไปเรื่อยๆนะ สังเกตแล้วจังหวะที่เราเหยียดขาตรงๆแบบนี้กระดกปลายเท้าขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาตรงเนี้ยจะรู้สึกตึงมากเลยค่ะ พี่น้องกดจับเบิ้งน้ำเลย ว่าแม่นนี่เด้อค่ะ ตึงอีหลีเด้อ นั่งเฉยๆเนี่ยเหงื่อแตกได้นะคะ <laughs> เราจะเอาทีละข้างก่อนนะ สาวยกที่ข้างขวาก่อน ถ้าไหวให้จิกปลายเท้าดีดส้นเท้าขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ นั่งซื่อๆสบายสบายได้เลยนะคะ นั่งอยู่บ้านเบิ่งลูกเบิ่งหลานเล่นไขของไปเขาก็ออกกำลังกายไปนำดูแลตัวเองไปด้วยนะคะอ่ะต่อไปเราจะสลับมาด้านซ้ายนะคะ จะซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ เอาที่สบายใจเลยค่ะ โอ้ยแต่มันออกออกกำลังกายสบายแห้งนะ <laughs> จักหน่อยเธอกระสีเอ็นเบานะคะ หันไปเรื่อยๆนะคะ หันหาหม่องพิงนะคะ ไป ด้านซ้ายนะคะ จะแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอให้เป็นขาเหยียดตรงๆ ขาเหยียดตรงๆ พอขาเหยียดตรงปุ๊บ ต้นขาตัวนี้มันจะทำงานเลยค่ะ ตรงเนี้ย รู้สึกได้เลยว่าเป็นก้อนขึ้นมาเลย คือกล้ามเนื้อหน้าขานะคะ แบบนี้ เบาๆนะคะ คนที่มีปัญหาหัวเข่า อาจจะต้องทำอย่างระมัดระวังนิดนึง คนที่มีเข่าเสื่อมนะคะ ต้องระวังนิดนึง แต่จริงๆก็เป็นหนึ่งในท่าออกกำลังกายที่เราใช้แบบนี้นะคะ บริหารคนที่มีเข่าเสื่อมได้เช่นเดียวกันค่ะ สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อต้นขาช่วงนี้ค่ะ ต่อไปสองขานะคะ เราจะค่อยๆยกขึ้นพร้อมกันแบบนี้ อย่าสะบัดนะคะ ขออย่าเป็นแบบกระตุกแบบแห้งๆนะ ค่อยๆเหยียดขึ้นแบบนี้ตรงๆ พักไว้แป๊บหนึ่งแล้ววางลงได้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ยกสองขานี่อู้ กล้ามเนื้อต้นขานี่ขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะคะ เมื่อเป็นขี้โพได้พี่น้องต้นขา <laughs> กรุณาโฟกัสให้ถูกที่นะคะ <laughs> ไป อู้ ตาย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  <laughs> มันคือเมื่อยแต่ยกแหลกแทนสิว่าเด้ อืดไปเรื่อยๆค่ะ เบ่งหน้าท้องไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายทั้งทีให้ได้หลายๆส่วนค่ะ หนักไปเรื่อยนะ ต่อไปเราจะเหยียดค้างไว้เลยนะ ถ้าไม่ไหวเอาลงแล้วค่อยดีดขึ้น โอเคไหมคะ ค้างไว้แบบว่าเหยียดตรงๆปลายเท้าเนียนขึ้นฟ้าแบบนี้นะ นั่งยังไงก็ได้ที่พี่น้องสะดวกเด้อ อ่ะ ค้างไว้แบบนี้ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ข้าง ตายว่าหันกับสิบหลอดแล้ว <laughs> ถ้าเห็นอย่างนอท่านี้นะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเข่าเสื่อม สาวเห็นหมอหลายๆท่านแนะนำให้ทำท่านี้ด้วยค่ะ สาวก็เลยนำมาบอกต่อเช่นเดียวกัน อันนี้บ่แม่นว่าหูหูแบบทางการแพทย์เด้ สาวก็ อาศัยเบิ่งจากคุณหมอคนนี้คนนั้นคนนี้เพิ่นสอนมาแนะนำมาเขาก็เอามาปรับปรับปรุงใส่คือกันค่ะ พี่น้องแค่นี้จะรู้สึกดีมากๆเลย โอ้แล้วก็เมื่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> อ้าวต่อไปนะคะ เปิดขาทีละข้างเปิดสะโพกแบบนี้นะคะ ลงแล้วกลับที่ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆโอเคไหม อ่ะไปสลับซ้ายที ขวาทีไปเลยค่ะเปิดออกกว้างๆแล้วกลับที่ปั๊บ เปิดออก เปิดออก เมื่อนั้นน่ะสาวนางคุยอยู่ผู้เดียวจังสิล่ะ ยกขาอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียวเมื่อคืน ไม่มีใครทวงเลย <laughs> เพิ่นทวงอยู่แต่ว่าสาวบ่ได้ไปอ่านคลิปบ่ได้ไปอ่านแบบหน้าจอเนี่ย ยกแค่นี้เราได้หน้าท้องล่างแล้วนะเราได้บริหารสะโพกสะบักสลักเอสลักเพชรไปด้วยนะคะ โอ้สุดยอดห้าท่าผ่านไป ค่ะ ต่อไป เหยียดขาออกตรงๆแบบนี้นะ ไว้เนาะเอาเท่าที่ได้นะคะแล้วพยายามก้มไปแตะปลายเท้าของตัวเองยืดเท้าไว้อย่างนี้นะคะยืดเหยียดไปเรื่อยๆเอาที่สบายๆที่สุดไปก่อน เอาเท่าที่ไว้กระดึบตูดมาหน่อยก็ได้เพื่อให้เราลงได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ไม่ได้เหมือนแตะสลับนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เหวี่ยงแขนขึ้นข้างบนค่ะ เราจะยืดแค่เหมือนยืดน่องตรงนี้เฉยๆนะคะ สบาย ถ้ายากเราไม่ทำค่ะทำทำไมมันเหนื่อยนะคะเอาง่ายๆแค่นี้ก็เมื่อยแล้วนะคะ อ่ากระดึบกลับมาที่เดิมค่ะ อันนี้ก็ไล่หนีไปนั่มดิ <laughs> ต่อด้วยการดึงเข่าขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ สลับไปมาซ้ายขวานั่งในท่าที่คุณถนัดและสะดวกที่สุดเลยค่ะเอาแบบว่าเจ้าของสบายสบายยกขาขึ้นมาให้มันโดดหน้าท้องล่าง เหมือนเวลาที่เรายืนแล้วทำท่า high knee หรือว่า knee up knee raise อะไรก็ตามทีนะคะยกขึ้นมาสูงๆค่ะ ท่าที่เจ็ดนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ นึกท่าอะไรได้สาวก็จะพาทำนะคะนี้เราไล่จากล่างแล้วจะค่อยๆขึ้นข้างบน โอ้สุดยอดมากมาย อ่ะ ต่อไปบิดตัวกันสักนิดนึงนะคะ นั่งแบบนี้แล้วเราทำท่า torso twist เหมือนที่เรายืนทำนะคะ แบบนี้เกร็งหน้าท้องไว้ยื่นสองแขนออกมาด้านหน้าแบบนี้แล้วก็บิดซ้ายทีขวาทีไปเรื่อยๆค่ะ ไป นั่งได้เนี่ย ขนาดนั่งได้เนี่ย <laughs> เหงื่อคือออกและบาดเนี่ย <laughs> ออกเบาๆออกเบาๆ ก็ยังย้ำอยู่ว่าเบานะคะ ผู้ใดสิว่านะกระซังข่อยก็ยังเบาอยู่ <laughs> แต่จริงๆก็เหนื่อยนะ ก็บอกไปซะแล้วว่าบ่เมื่อยนะ แต่ฟังเสียงลมหายใจดิ เริ่มจะเป็นปลาพะยูนเกยตื้นแล้วนะคะ หาบหาบอยู่นะ โอ้สุดยอดมากแม่ อ่า เยี่ยมมากๆเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทำท่าแบบนี้นะคะ แล้วยังบิดตัวอยู่นะ บิดไปมาเรื่อยๆเลยค่ะ บิดแบบนี้นะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้แล้วบิด บิดเยอะๆเลยค่ะ ไป มันก็ใกล้เคียงกันเท่ากับแค่เปลี่ยนจังหวะมือเฉยๆนะคะ หรือว่าจะเอาแค่วางลำตัวแล้วก็หมุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หมุนไปอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เราเน้นบิดเอวข้างสร้างเอวเอสนะคะ แต่เอวอาจจะหนานิดนึง บ่เป็นหยัง <laughs> เราต้องมองข้ามสิ่งที่มันไม่ดี <laughs> ขอให้รักตัวเองก็พอค่ะ ไม่ใช่อ้วนแน่พร้อมแน่สร้างแม่ถอน ไป ขอให้ออกกำลังกายแล้วสบายสบายใจก็พอแล้ว มีแฮงแล้วนะคะ เรายังอยู่ที่ท่าบิดนะ ตั้งมือขึ้นมาแบบนี้แล้วบิดเหมือนเดิมค่ะ บิดซ้ายทีขวาทีแบบนี้ อู้จะรู้สึกมากกว่าเดิม เพราะว่าได้เราได้ตั้งมือขึ้นแบบนี้นะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แล้วก็บิด ไปแบบนี้ ไป อู้ หนักไปเรื่อยได้เนี่ย <laughs> คือหนักไปหนาแท้สิว่าเนี่ย ไป ปึ๊บ เริ่มขึ้นมาที่ แกนกลางลำตัวนะคะ หน้าท้อง ต้นแขนหัวไหล่นิดๆนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีท่าที่สลับทำได้บ้างนะคะ สลับหนักสลับเบาบ้าง โอ้โห สุดยอด อ่ะ ต่อไป ขอเป็นท่า knee to elbow crunches แบบนั่งทำ อ่ะ หันให้นิดนึงประมาณนี้ ท่านี้ นะคะ ดึงเข่าขึ้นมาหาศอกย้ำ ดึงเข่าขึ้นมาหาศอกนะคะ พยายามให้เป็นเอาเข่าขึ้นมานะคะ หาศอกของเขา เอาจังหวะที่ถนัดที่สุด ทำได้สูงและดีที่สุดนะคะ ไว้แค่ไหนเอาแค่นั้น ถ้าบ่ได้อีหลีก็เอาศอกลงมาหาเข่าก็ได้ค่ะ <laughs> มันสิง่ายได้สาววันสิว่าได้ บิดเยอะๆค่ะ เรามาสู่ท่าที่สิบเอ็ดแล้วนะ ไวมาก อันบ้านเฮาว่า พี่น้องเข้าใจคำว่าคนก้นแหลมบ่ <laughs> เวลานั่งเนี่ยมันสิมีคือจังมีแต่กระดูกอยู่ดากประมาณเนี้ย โอ้ยขวัญละเมอยเจ้าของ ไม่น่าผอมเลยอะไรเงี้ย <laughs> ถึงไม่ยอมผอมสักทีนะคะ เอาต่อไปท่าอะไรล่ะทีเนี้ย อ่ะอ่ะเบาๆไปก่อน สาวลืมท่า สาวคิดท่าไม่ออกละ ไปอย่างนี้ก่อนอ่ะ แบบนี้อ่ะ บริหารสะบักแล้วก็ต้นแขนไปก่อน ยังยังเน้นที่นั่งอยู่ไง <laughs> ก็ยังนั่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มลุกแล้วนะ ลุกแล้วก็จับเกาะเก้าอี้ อ่า พวกนี้ค่ะ ตู้โต๊ะไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์รอบตัวรอบข้างของเราให้เป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวขอต้นแขนหัวไหล่สะบักอีกสักสองสามท่าเนาะ นั่งสบายๆแบบนี้บริหารร่างกายได้เช่นเดียวกันค่ะ คือสาวเบาคือสาววานเนี่ย นั่งเบิงทีวี นั่งเบิงซีรีส์ไทยมือถือไปนำ โอ้บ่แม่น คันมือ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 สิบ่ว่างนะคะเฮ็ดจังซี่ เบิ่งลูกเบิ่งหลาน นั่งทีวีฟังเพลงไปนำก็ได้ค่ะ พี่น้องออกกำลังกายไปนำ อันนี้เหงื่อซึมๆแล้วค่ะ ขออีกสักหนึ่งท่าเป็นท่า shoulder press เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะ แล้วก็ดึงศอกลงด้านข้างแบบนี้ค่ะ ให้รู้สึกมันว่าเหมือนมีอะไรหนักๆหน่วงๆท่วงๆอยู่ในมือจักหน่อยนะคะ ไม่เอาชิวๆสบายๆไม่เอาแบบนี้นะคะ ขอให้ดูแข็งแรงทะมัดทะแมงเข้มแข็งนิดนึงนะคะ แม่นสิเมื่อยก็อดเอาได้พี่น้องสู้ๆค่ะ อึ๊บ จะมันเบาเก่งนะสิ <laughs> เมื่อคืนก็บอกไปหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ออกกำลังกายประมาณสิบห้านาที สี่สิบห้านาทีคือพูดทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> แจ็คเบายังเนี่ย <laughs> ไปนั่งเบิ่งเจ้าของกับหัวคนเจ้าของอยู่ด้วยเศร้าก็ได้อ้าวขออีกหนึ่งท่านะคะ ท่านี้ เมื่อกี้กางกว้าง อันนี้กางแคบนะ เป็น butterfly เหมือนกันนะคะ เน้นที่ สะบักนะคะ สะบักหัวไหล่ต้นแขนของเรา โอเคไหมพร้อมไปฮึบ ข่อยก็ไปก่อนเวลาตลอดนะคะ ทั้งอธิบายไปนำในเวลามันก็มาชนพอดี ไป เพราะว่าสาวจะให้เหลือห้าท่าเพื่อไปทำท่า squat พวกนี้นะคะ เราจะยืนกันแล้วนะ เราจะยืนแล้วเราก็จะเป็นชาวเกาะไปด้วยนะคะ เราจะยังเกาะเก้าอี้ตรงนี้อยู่นะ เขาเอิ้นมานั่งบนเมนติ จริงๆมันเป็นโต๊ะวางทีวีนะ <laughs> สาวเอามาโมเอาให้มันเป็นที่นั่งเฉยๆ เมียนเมียนห้องวันอาทิตย์ก่อน เพราะว่าอยากได้มุมออกกำลังกายไหมมาลุกขึ้นสักนิดหนึ่งนะคะ ยืนขาชิดติดกันไว้เราจะนั่งให้ก้นจ้ำแป้นเลยนะคะทำท่า narrow squat กัน ลงแตะปุ๊บลุกขึ้นปั๊บเลยเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แล้วก็ลุกนั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ สบายใจมากมายเลยไม่หงายหลังแน่นอนนะคะ และได้จังหวะที่เหมาะมากเลย ในการที่จะรู้ว่าเราจะลงลึกแค่ไหนย่อประมาณไหนนะคะ ไปเรื่อยๆ อีกสิบห้าวินาที กับห้าท่าสุดท้ายนี้ค่ะ วู้ เอาจริงๆ เหงื่อกับมีเด้ เมื่อยกับเมื่อยอยู่เด้ <laughs> สู้อยู่ค่ะ ไปเรื่อยๆคือเก่านะคะ เน้นความสนุกเป็นว่านะคะ เอาฮาเป็นหลักนะ ต่อไปกางขาออกเสมอหัวไหล่เป็นท่า basic squat ค่ะ หัวไหล่อยู่ไซอยู่นี่นะคะ ประมาณนี้ ย่อลุกนั่งเหมือนกันนะคะ ไปเรื่อยๆเลย ก้นจ้ำแป้นปุ๊บดีดขึ้นปั๊บ เก่งหน้าท้องไปนั่นนะคะปึ๊บ ประมาณนี้ วันนี้เราก็จะได้ออกกำลังกายที่ประมาณเกือบ สิบห้า นาทีเหมือนกันนะคะ สิบห้าถึงสิบหก นาที รวมเวลาพักไปด้วยเนาะ ตีร่วมไปเลยนะคะ <laughs> เมาเมานะ ออกนานกว่านี้มันเหนื่อย สาวก็บ่ได้อยากให้แบบว่านัก นักโพด อยากให้ผู้อื่นเฮ็ดตามน้ำใดน้ำนะคะ ประมาณนี้อ่ะกางแล้วกางอีกกางให้กว้างกว่าเดิมเป็นท่า sumo squat ค่ะ ขออนุญาตฮือเสื้ออืมอ่ะเหมือนเดิมนะคะ ให้ก้นจ้ำแป้นลุกขึ้น แล้วค่อยลุก ก้นติดพื้นปุ๊บลุกเลยค่ะ ดีดขึ้นเลยมันห่อนฮึบเนี่ยไม่แทบจะไม่รู้สึกอะไรที่เข่าเลย เพราะเรามีตัวช่วย <laughs> ผู้ใดมีปัญหาเรื่องหัวเข่าอยากเฮ็ดท่า squat พยายามเฮ็ดแบบที่สาวเว้านี่ค่ะหาเหย้ามากอกกระไดมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ กับการที่ตัวเราเองพยุงตัวเราลุกขึ้นเนี่ย กับมีตัวช่วยมันต่างกันมากเลย ความเบามันต่างกันมากเลย โอ้โห สุดยอดแม่ ต่อไปขอเป็นเอาเป็น basic squat บวกกับ calf raise นะคะ เด้งเขย่งปลายเท้าขึ้น บริหารน่องและข้อเท้าเราด้วยค่ะ อ่า พร้อมแล้ว ขึ้นก่อนฮึบนั่ง แล้วเขย่ง ย่อเขย่ง เราจะให้ได้ครบทุกส่วนนะ ได้แน่นอนค่ะวังหันคือจังผ้านั่งสบายสบายอยู่ <laughs> ปิดท้ายยังโหดเลยนะคะฮึบสุดยอดแม่ อีกหนึ่งท่าสุดท้าย คิดคิดคิดเอาท่าอะไรดีนะ คือท่าบอกอยู่ค่ะตอนนี้อ่าสุดยอดแล้ว มานั่งท่าสุดท้าย สบายสบาย สบายสบาย เอาท่าอะไรดี เอาท่าอะไรดี เอาท่า toe touch ค่ะ แบบนี้สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดเวลาดังตืดยี่สิบท่าที่เราออกวันนี้ จะสมบูรณ์และจบพอดีเลยค่ะโอ้โหสุดยอดมาก กำลังยืนได้ที่ นั่งเมื่อยอีกแล้ว <laughs> อีกสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ สู้ๆ พี่น้องอยากเต้นเพลงไหนมาเนี่ย ไม่ได้คิดท่ามาเลยนะคะ ไม่ได้คิดเพลงมาเลย เรียบร้อยค่ะ ยี่สิบท่าออกกำลังกาย เชื่อไหมว่าเนี่ยเปิดพัดลมแต่เสาได้เหงื่อค่ะ ฟังเสียงเสาเอาแล้วก็แล้วกัน เสียงเสาภาพๆเลยนะคะ ไม่หนักมาก สบายทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็เมื่อยทั้งตัวเลยค่ะ เมื่อยหน้าท้องรู้สึกได้ เมื่อยต้นขารู้สึกได้ รู้สึกได้ที่น่อง รู้สึกได้ที่ข้อเท้านะคะ ข้อเท้าส้นเท้าเราทำงานทั้งหมดเลย ขยับขึ้นมานี่เอวสะโพกหน้าท้องแกนกลางลำตัวบิดบิดไปมานี่ได้เมื่อแล้วค่ะ ช่วงบนได้ต้นแขนหัวไหล่จากการทำท่าออกกำลังกายพวกนี้ พวกนี้ ยี่สิบท่าเล่นกับท่าง่ายๆแบบนี้ ภายในเวลา สิบหก นาที รวมเวลาพักเนาะครึ่งๆ ก็เท่ากับเราออกกำลังกายประมาณอาตีสักแปดนาทีหน่อยๆ ถ้าไหวไปต่อได้ มีแรงพอ เหลือเฟือ พลังยังเยอะอยู่ ยัง ยังมวนอยู่ <laughs> ยังห่าวอยู่ พักสักแป๊บหนึ่งแล้วรีรันอีกสักหนึ่งรอบ ถามว่าถ้าย้อนไปตรงนี้จำท่าได้บ่ บ่ <laughs> บ่ได้แล้ว แล้วก็สิบ่เฮ็ดนำนะคะ มันเมื่อยเกินไปแล้ว เพราะเราแค่มานำทาง แนะท่าที่เหลือเพื่อนๆไปออกเองเด้อ